ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ Boss pornpipat นะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาเที่ยว แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับผม มันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็มันน่าเที่ยวขนาดไหน ผมจะพาท่านผู้ชมไป รับชมกันนะครับ ว่ามัน น่าเที่ยวไหมสวยงามไหมนะครับไป รับชมเลย ที่นี่นะครับก็เหมือนเป็น เหมืองเก่านะครับ ก็คือแบบมีแบบเหมือนเป็นผานะครับ มีน้ำข้างล่างเขียวนะครับ สวยงามนะครับ จากวิดีโอที่ผมได้ ถ่ายไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะถึงแบบจุดถ่ายรูปนะครับ ที่เป็นหินขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่ามัน สวยไหมยังไงนะครับ อยู่ที่ท่านชมดูนะครับแต่เป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวมากๆเลยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป ดูดีกว่า โอเค นะครับกับบรรยากาศบนกองหินสีขาวนะครับวันนี้ก็ ผมขึ้นมาที่ บนยอดนะครับ ก็บรรยากาศดีมากเลยครับ จากวิดีโอที่ผมไป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ สุดยอดมากครับ อากาศเย็นนะครับลมแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราชมกันต่อดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับทริปของเราก็ แกรนด์แคนยอนได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมต้อง หาที่ใหม่นะครับ ก็ขี่คร่าวๆแค่นี้ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ ที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับผม ครับสำหรับนี้ผมขอลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาก่อนครับบ๊ายบาย